สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่อง Susi Channel วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าไปแก้ปัญหาการโทรไลน์แล้วภาพไม่ชัดนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็ให้เข้ามาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เลยนะคะ แล้วก็ให้เข้าไปที่ฟันเฟืองด้านบนนะคะ คลิกเข้าไปฟันเฟืองด้านบนนะคะ เข้าไปในส่วนของการตั้งค่าการโทรนะคะ แล้วก็นะคะก็จะมาดูการตั้งค่าขั้นสูงตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปอันบนนะคะเขาบอกว่าเปิดใช้งานการโทรแบบ Full HD นะคะ ติ๊กออกเลยนะคะ โหมดการโทรแบบสื่อสารนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นโหมดปกตินะคะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะคะ คุณภาพ VO ในแอปนะคะ เขาจะเลือกให้เป็นคุณภาพสูง เราก็เลือกเป็นคุณภาพปกตินะคะแค่นี้เองนะคะ ก็จะทำให้การโทรไลน์นะคะ มีภาพที่ชัดเจนเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปวีดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังประสบปัญหานะคะ การ video call ไลน์นะคะ แบบภาพไม่ชัดเจน เพราะว่าให้เราปรับทุกอย่างนะคะ เป็นแบบปกติหมดนะคะ มันก็จะไม่กินสัญญาณ internet ของเราเยอะนะคะ หรือไปอยู่ในที่ที่ไม่มีคลื่นเนี่ย มันก็จะสามารถช่วยได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ